รอ
รอบนี้พร้อมแล้วรอบนี้พร้อมแล้ว
นู่นแหละบ้างเนี่ยไป
เฮ้ยต้องได้แล้วแหละ ทองมา
ไม่มา
แม่ไอ้เหี้ย
ไม่มากูเติมหมื่นนะไอสัตว์มันสิ
ขาไม่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เวล8รออยู่อุ้ย
ไม่มากูเติมหมื่นนะไอสัตว์ เฮ้ย
ไม่ยังไม่มา
สามแม็กกันนะ
นี่คุณพี่จัดไปเท่าไหร่
พี่ต้องใช้สูตรเว้ย
3,000เหรอ
พี่บีพี่ต้องใช้สูตรเว้ยพี่เชื่อผมพี่กำหัวคาลง
ไม่ต้องสูตรหรอก
เฮ้ยจริงพี่ออกเลย
อยู่ที่ดวง
เฮ้ยเกินไป
ว่าไม่ใช่แล้วแหละ
สี่กล่องยังไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่มากนะก็8อ่ะ
เออข่าว
ว่า มันออกไปจนหมดแล้ว
ไปต้องมาเว้ย
เนี่ยกล่องนี้
ผมเปิดให้ไหม
มาแล้วมาแล้วทอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะกี่อันแค่นั้นแหละ
ขอ3เลยดีกว่ามา
ครั้งที่5โอ้โห
เปิดแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเลย
อะไรวะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมเขาเปิดได้ทุกกล่องเลยวะ
โอ้
เกินไปใช่ไหม
ต้องอัพเลยแล้วป้าจังหวะเนี้ย
ทุกปืนแล้วนะพี่เอาอะไรอีก
เกินมุยตุ้ย
ทุกมือแล้วอ่ะ
เด็ดแปรเปิดทีเผย
5 ครั้งแล้วเนี่ย
อีกกระบอกอีกกระบอกอีกกระบอก
ขออีกกระบอก
อีกกระบอกอีกกระบอก
อีกกระบอกอีกกระบอกไหม
โอ้ไม่มา
มันง่ายเกินไปช่วยมุย
กูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยได้กล่องหนึ่ง
ได้กล่องหนึ่ง ไม่มา
พอแล้วเอาอะไรมาก
ไปอัพเวลครับอัพเวล
อัพเวลครับอัพเวล
เวล6ครับเวล6
เฮ้ยเติมต่อดีกว่าเฮียรออะไรวะ
เฮ้ยเขาเอาต่อเขาเอาต่อว่ะเขาเอาต่อเฮ้ยเขาเอาต่อเว้ย เฮ้ยตีเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นดิคุณพี่ใจเย็นดิอิจฉาเว้ย
ก็บอกเดียว
คุณจะเวล10เหลือเกินไป
เฮ้ยใจเย็นดิอิจฉาเว้ย ทำงี้ไม่ได้นะคุณพี่ทำงี้ไม่ได้นะ
อัพเวลโชว์ดิ
เฮ้ยซื้อนี่มี2,000เลยเว้ย ตอนนี้มีบูปินเท่าไหร่วะ
มี6
มี6อันใช่ไหมบูปิน เฮ้ยขาดิ
ซื้อเลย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 
มีขาใช่ไหม1เวล2ชิ้น ได้4เวล
อัพเลยพี่อัพไปเลยไปเลยไปเลย
5เวล6เวล
6เวล
7เวล
ไปแล้วอย่างนี้ต้องไปแล้ว
เฮ้ย7เวลก็จบที่ไอ้นี่แล้วนะ
ใช่ใช่7เวลก็จบแล้ว
จบที่ scope อ่ะพี่จบที่ scope
เออเฮ้ยขาดเชือกว่ะต้อง8ใช่ไหม
ต้อง8
ต้อง8ต้อง8ต้อง8
ดูก้ามาดูก้าหน่อย
ก้าวไม่ดูกล่องดูกล่อง
กล้องมันไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้น
กล่องเป็ด
งั้นก็เอาแค่8แล้วกัน
จบ7ก็สวยแล้วแต่โคบ
แต่มันขาดเชือกกันดิพี่เชือกอะ
ขาดเชือกเดี๋ยวค่อยไปพันก็ได้
พัน
พันเองก็ได้พอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูแล้ว จะย่อยแล้วจังหวะนี้จะมาย่อยแล้ว
ดีเกิน
อยากได้บ้างจังเลย
ห้ากล่องวะห้ากล่องวะที่เปิดไปอะห้ากล่อง
50ตีว่า50กล่อง
5 ครั้ง
ห้าครั้ง
ย่อย
อะไรของมึงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วดูนะเว้ยพี่เขาเติมไป3,000 กว่าเขาได้กูเติมไป10,000 กว่าไม่ออกสักกล่อง ไอ้เหี้ย
โอ้ใครมาสเตอร์เนี่ยแนนใครเนี่ย
เฮ้ยใครวะ
งานนี้ใครเนี่ย
แต่ไม่ได้แนนเหรอ ที่หนึ่งก็บอกว่า
สะสมพอลิเมอร์ดีกว่า
ใครเชิญมาว่านานี้มาสเตอร์บ้าบอกเล่นไม่ได้
ไม่เขาเข้ามาเอง
ใช่ใช่นานี้อ่ะใครไม่รู้อ่ะ
เย้เข้ามาขิงไงปั๊มแรงมา
เข้ามาขิงคิวเดสเหรอ
ไปตะวันกดไป
เล่นกันสามคนเหรอ
ปั๊มเคดีมาไอ้ไปปั๊มเคดีไปปั๊มแรงมาไงพี่
คุณจะเอาแบบนี้ทุกกระบอกไม่ได้นะครับ
สวัสดีคุณหนึ่งสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งพี่ดูพี่บีดิเขาเปิดกล่องอ่ะพี่ห้าครั้งอ่ะเขาได้คาเลยอ่ะไอ้เหี้ยเจเติมเป็นหมื่นแล้วอ่ะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
โอ้คนนี้ระดับสุดยอดแล้ว ผมไม่เถียงแล้วครับเงียบ M4 หมดอะไรนะ 2K ใช่ไหม
3K
เลิกคุยเหี้ยกูไม่เติม ไม่มีตังค์
ไอ้เหี้ยก็อยู่ท่ามกลางแก๊งสุลต่าน
โอ้ แปลงหกเลยเหรอ
จริงอยู่ทำการแก๊งสุลต่านว่ะ
บีแม่งรวยว่ะยืมสัก10,000บี
เรือรวยที่ไหนขโมยเงินเมียมา
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวหัวแตกเลยบี
ปิงลงไหนตามเพื่อนเหรอ
ครับเอาลงได้ดีกว่า
ย่อยให้หมด
ไปลงข้างล่างดีกว่าเรา
คุณบี
ครับผมครับ
ธนาคารเปิดไหมอ่ะ
ธนาคารที่ไหนครับ
ธนาคารสปีก้านายอะครับ
ตอนนี้เหลือในบัญชี 1,000 บาท
เรียบร้อย
ฮ่ากูว่ากูจะกู้สินเชื่อซะหน่อย เฮ้ยธนาคารปิดแล้วนี่หว่า
ใช่ใช่มัน5 โมงแล้วไง
โอ้ว่าจะกู้ธนาคารจะว่าจะกู้แบงค์นี้ซะหน่อย
กูไปเปิดขาใช่ไหม
แบงค์นี้
ไม่คือเขาเปิดอ่ะพี่บีเขาเปิดได้ MK กับขาเว้ยไอ้เหี้ยแล้วผมขาดแค่ขา MK อ่ะพี่กูเติมไปแบบจะ 2-3 หมื่นแล้วอ่ะไม่ออกเลยเว้ยพี่ดูพี่บีดิ
พอแล้วเห็นนะแค่นี้แหละพอปิดเกมเดี๋ยวค่อยไปอัพวันอื่นจะส่งไว้
ก่อนพี่อัพก่อน
อัพทำไมไม่ต้องอัพเอาวันอื่น
โอเค
อ๋อกำลังดูเลย
เก็บไว้เก็บไว้